หรือเวลาเพียงแค่
สาม
สามเหรอ
สามครับ
ก็เขาพิมพ์มาเป็นสองวัน <laughs> อ่ะสามวัน สามวัน เท่านั้นก็จะถึงวันที่ทุกคนรอคอยแล้ว นั่นก็คือวันสอบตอบปัญหาศีลธรรมเพื่อสันติภาพโลก หรือวันสอบเวิร์นเป็กครั้งที่สามที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ ที่สิบแปดมกราคมสองห้าห้าสองที่จะถึงนี้นะจ๊ะ เราจะมาเราจะได้ศึกษาได้อ่าน ศรัทธา รุ่งอรุณแห่ง
สันติภาพโลก
สันติภาพโลก ศรัทธาเป็นเบื้องต้นที่จะนำไปสู่ดวงปัญญานะจ๊ะ มีศรัทธาก็จะนำไปสู่ศีลสุตตะจาคะและก็ปัญญาเนี่ยไปลงท้ายตรงนั้นนี่นะ ต้องมีศรัทธาก่อนแล้วก็ควรจะศรัทธาอะไรด้วย ในเบื้องต้น แต่เป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่เจอต้นไม้ก็ศรัทธา <laughs> อืมจิ้งจก สองหางก็ศรัทธาก็ไม่ใช่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เพราะนั้นนี่เป็นเรื่องที่ สำคัญมากนะจ๊ะ ที่เราจะต้องมาศึกษาเรียนรู้แล้วก็มาทดสอบ